วิดีโอนี้มีเนื้อหาบางส่วนที่พูดถึงเรื่องราวของซูเปอร์แมนภาคล่าสุดนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูก็กดข้ามไปก่อนนะ ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีสำหรับแฟนๆ Henry Cavill นะครับที่ล่าสุดเจมส์กันได้ยืนยันด้วยตัวเองแล้วว่า Henry Cavill จะกลับมาในจักรวาล DCU แต่ว่าในบทบาทใหม่ เจมส์กันผู้กุมบังเหียน DC Studio ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วครับว่า Henry Cavill จะกลับมาสู่จักรวาลภาพยนตร์ DC อีกครั้ง แต่จะไม่ใช่บทบาทของซูเปอร์แมนโดยจะเป็นการรับบทตัวละครใหม่ ซึ่งเป็นแนวทางเดียวกับเจสันโมโมอาที่จะกลับมารับบทเป็นโลโบแทนบทบาทอควาแมนเดิม เจมส์กันเล่าขยายความให้ฟังว่าเขาได้พูดคุยกับ Henry Cavill เรื่องการกลับมารับบทอื่นไว้ตั้งแต่วันที่ประกาศว่าจะมีการ recast บทซูเปอร์แมนใหม่เมื่อปี 2022 แล้วครับ ซึ่งในตอนนั้นแฟนๆ รู้สึกว่าคาวิลถูกสตูดิโอปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม โดยเฉพาะหลังจากที่เขาเพิ่งกลับมาปรากฏตัวในฉากท้ายเครดิตของภาพยนตร์ Black Adam นอกจากนี้นะครับเจมส์กันยังได้กล่าวพาดพิงถึงเดเวน เดอะร็อก จอห์นสันว่าเป็นหนึ่งในต้นตอของความสับสนวุ่นวายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นอีกด้วยเจมส์กันต้องการหลีกเลี่ยงการใช้คอนเซปต์พหุจักรวาลหรือว่า multiverse ที่ผู้ชมเริ่มจะรู้สึกเบื่อหน่ายจากฝั่งมาเวลเขาจึงเลือกที่จะทำให้จักรวาล DCU ใหม่เป็นจักรวาลที่แยกขาดจากจักรวาลเก่าหรือว่า DCEU อย่างชัดเจน โดยถือว่าเรื่องราวของตัวละครเวอร์ชันเก่าเกิดขึ้นในอีกจักรวาลหนึ่งไปเลยครับ โดยแนวคิดนี้ถูกบอกเอาไว้ใน trailer ซีรีส์ Peacemaker ซีซั่นที่ 2 ที่ตัวเอกมีการเดินทางข้ามมิติไปเจอกับตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่ง
Who the fuck are you?
ดังนั้นการกลับมาของคาวิลจึงไม่ใช่การกลับมาในฐานะซูเปอร์แมนจากจักรวาลอื่น แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่กับตัวละครใหม่ในจักรวาลหลักของ DCU คำถามต่อมาก็คือ Henry Cavill จะรับบทเป็นใคร เอาจริงๆ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันนะครับ แต่ก็จะมีการคาดการณ์เอาไว้ในบางตัวละครอาทิเช่นนายพลซอสด้วยเหตุผลที่ว่ายังไม่มีตัวละครนี้ใน DCU อีกทั้งยังไม่มีการปูเรื่องราวของนายพลซอสด้วยทำให้พื้นที่ในการสร้างตัวละครนี้ยังเปิดกว้าง ข้อสังเกตก็คือในภาพยนตร์ซูเปอร์แมนภาคใหม่มีการเปิดเผยว่าจอเอลพ่อของซูเปอร์แมนมีเจตนาแท้จริงที่จะให้ลูกชายมาพิชิตโลกไม่ใช่มาปกป้องโลกครับ ซึ่งแรงจูงใจในการสร้างคริปทอนใหม่บนโลกเคยเป็นของซอสในเวอร์ชันภาพยนตร์ Man of Steel การสลับแรงจูงใจอันนี้จะทำให้บทของซอสใน DCU ใหม่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ในความหมายก็คือมันมีความเป็นไปได้ที่นายพลซอสฉบับ DCU อาจจะไม่ใช่ตัวร้ายแบบที่เราเคยเห็นก็ได้เหมือนกัน ยังไงก็ตามผมคิดว่าเราคงไม่ได้เห็น Henry Cavill ในช่วงเวลา 2-3 ปีนี้นะครับ เพราะถ้าเราดูจากโปรเจกต์งานที่เขารับ มันมีหลายเรื่องเลยที่เป็นภาพยนตร์และก็ซีรีส์ฟอร์มใหญ่ อาทิเช่น Warhammer 40K Voltron และก็ Highlander ที่มีการเอากลับมา reboot ใหม่ ซึ่งถ้าจะมาโผล่จริงๆ เขาอาจจะมาในลักษณะของนักแสดงรับเชิญ หรือจะออกมาในช่วง end credit เพื่อปูไปสู่หนังเรื่องถัดๆไปในอนาคต เจมส์กันยังมีการพูดถึงสถานการณ์ในช่วงที่เกิดความสับสนเกี่ยวกับ Henry Cavill ด้วยนะครับ เขาบอกว่ามีบุคคลหนึ่งที่พยายามจะเข้ามาควบคุมทิศทางของหนัง DC และผลักดันแผนงานของตัวเอง ซึ่งคนคนนั้นก็คือเดเวนจอห์นสันนั่นเองครับ ตามข้อมูลระบุว่า The Rock ได้พยายามเดินเรื่องลับหลังผู้บริหารชุดเก่าของ Warner Brothers เพื่อผลักดันแผนการของตัวเองให้ Black Adam เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ว่ากันว่าก่อนที่เจมส์กันจะเข้ามา จริงๆ แล้ว Warner Brothers ภายใต้การนำของ CEO คนใหม่เดวิดซัสลาฟได้เริ่มวางแผน 10 ปีสำหรับ DC ฉบับหนึ่งไว้แล้ว แผนนี้จะใช้ภาพยนตร์ The Flash เป็นตัวตั้งต้นเพื่อนำไปสู่ไทม์ไลน์ใหม่ที่มี Henry Cavill เป็นซูเปอร์แมน เบน แอฟเฟล็กเป็นแบทแมน และก็มีแบทแมนของไมเคิลคีตันมารับบทบาทหลักชั่วคราว โดยทั้งหมดจะนำไปสู่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่าง Crisis on Infinite Earth แต่เมื่อเจมส์กันได้รับการว่าจ้างให้มา reboot จักรวาลใหม่ทั้งหมด เขาก็ได้ล้มแผนนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็สั่งให้มีการแก้ไขฉากต่างๆในหนัง The Flash เพื่อไม่ให้เป็นการปูเรื่องไปสู่สิ่งที่ไม่ได้สร้างต่อ เจมส์กันอธิบายว่าสาเหตุที่เกิดความโกลาหลขึ้นเป็นเพราะช่วงที่เขากำลังเซ็นสัญญา และวางแผน reboot จักรวาลใหม่กับซาสลาฟนั้นเกิดสุญญากาศของข้อมูลขึ้นภายในสตูดิโอครับ มีทีมโปรดิวเซอร์บางส่วนที่ยังไม่ทราบเรื่องแผนการ reboot และยังคงเดินหน้าแผนเดิมนะครับ นั่นก็คือการนำ Henry Cavill กลับมาใน Man of Steel ภาคที่ 2 Henry Cavill ซึ่งไม่ได้อยู่ในการพูดคุยระหว่างเจมส์กันและซาสลาฟจึงเข้าใจว่าเขาจะได้กลับมาเป็นซูเปอร์แมนจริงๆ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาโพสต์วิดีโอประกาศการกลับมาอย่างเป็นทางการ ทีนี้เมื่อทุกคนในสตูดิโอรับทราบแผนใหม่ของเจมส์กันแล้ว เจมส์กันก็ได้เข้าไปพูดคุยกับคาวิลโดยตรงเพื่ออธิบายสถานการณ์ทั้งหมด ซึ่งคาวิลก็แสดงความเป็นมืออาชีพและเข้าใจในความสับสนที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดี และได้ขอเป็นคนประกาศข่าวอำลาบทบาทซูเปอร์แมนด้วยตัวเองในเวลาต่อมา ในประกาศครั้งที่ 2 นั่นเองนะครับที่คาวิลได้เกริ่นเอาไว้ว่า เขาอาจจะได้กลับมาในบทบาทอื่นในอนาคต ซึ่งบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเจมส์กันก็คือการออกมายืนยันว่าแผนนั้นมีอยู่จริง ต่อสลับมาที่ประเด็นของ The Rock นะครับ ในขณะที่ผู้บริหารชุดเดิมของ DC กำลังวางแผนระยะยาวสำหรับซูเปอร์แมนของ Henry Cavill The Rock ก็ได้พยายามเจรจากับผู้บริหารระดับที่สูงกว่า เพื่อผลักดันให้ Henry Cavill มาปรากฏตัวในฉากท้ายเครดิตของ Black Adam ให้ได้ เป้าหมายหลักของ The Rock คือการปรับเปลี่ยนศูนย์กลางของจักรวาล DC ให้มาอยู่ที่ตัวละคร Black Adam ซึ่งนำไปสู่ประโยคสำคัญที่ดเวนจอห์นสันพูดเกี่ยวกับจักรวาล DC ต่อจากนั้นว่าลำดับชั้นของพลังอำนาจในจักรวาล DC กำลังจะเปลี่ยนไปแต่ว่าท้ายสุดมันก็ไม่เกิดขึ้น
Now, what you're going to see here is why the hierarchy of power in the DC universe is about to change.
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแม้จะมีเรื่องราวในอดีต แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็น The Rock กลับมาในบทบาทรับเชิญในอนาคตของ DCU ภายใน 10 ปีข้างหน้านี้ ซึ่งเจสันโมโมอาก็คือแม่แบบของการกลับมาครับ ในกรณีของเจสันโมโมอาที่จะกลับมารับบทเป็นโลโบคือต้นแบบที่ชัดเจนที่สุดสำหรับแนวทางการนำนักแสดงจากจักรวาล DCEU มาสู่จักรวาลใหม่ การกลับมาของนักแสดงคนอื่นๆ ก็ย่อมเป็นไปได้เช่นกันคุณผู้ชมนะครับอยากให้นักแสดงคนไหนจาก DCEU กลับมาอีกบ้าง ถ้าถามผมผมอยากได้เกากาดอตนะตอนเป็น Wonder Woman คือโคตรเท่ แต่ก็จะมีข้อคำถามนะครับว่าถ้ากลับมาใน DCU บทอันไหนจะเหมาะกับเกากาดอตมากที่สุด
Oh, shit.
เอาละครับและนี่ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้บ้าง และอยากให้ Henry Cavill มารับบทไหนใน DCU คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ